ครับ
วิธีฝึก ใช้ปาก harmonic เอาแบบ octave ก่อน นี่แสดงว่าเราใช้ปาก ถ้าเราใช้ลมมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการฝึกเนี่ยเราต้องการฝึกการใช้ปาก เพราะอันเนี้ยเราจะมาฝึก harmonic เราใช้ฝึกด้วยการขยับด้วยปากอย่างเดียว พยายามใช้ลมให้น้อยที่สุด